ผ้ามัดหมี่ล้ำค่า มากมีปลาน้ำมูล เพิ่มพูนวัฒนธรรม งามล้ำเขื่อนยาง หมู่บ้านช้างโฮมสเตย์นะคะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเรือ นายภูลโชคส่องสีทอง รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเรือ นายสมบัติเข็มทอง รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองตำบลหนองเรือ นายบุญรอดปานเพชร ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเรือ นายประสงค์สมโสม ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเรือ นางสศิธรสุดาปัน รักษาราชการแทนปลัด จำนวนหมู่บ้านครัวเรือนนะคะ ประกอบไปด้วย สิบ หมู่บ้าน ครัวเรือน หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง ครัวเรือน ผลิตภัณฑ์ของตำบลหนองเรือก็คือผ้าไหม ปลาน้ำมูล น้ำพริกและเครื่องเงิน
วันนี้ท่านภูลโชคส่องสีทองให้เกียรติมาควบคุมขบวนเองครับปรบมือให้ท่านด้วยครับ นะครับนี่ท่านมาเองเลยนะครับ
ค่ะ
สุดยอดจริงๆ โอ้ขบวนถือป้ายก็สวยงามนะครับแต่ละขบวน นาง ป้ายของเรานะครับสวยงาม
ค่ะ กรรมการหนักใจมากนะคะ ทุกตำบลปีนี้โอ้โห ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกตำบล แล้วกรรมการจะเอาให้ตำบลไหนล่ะคะที่หนึ่ง สวยงามหมดเลยค่ะ
ครับผม โอ้
ยิ่งนางรำน่ะน่ารักยิ้มอ่อนหวานนะคะ ทนทนต่อพระอาทิตย์ด้วยอากาศกำลังร้อน
พบกับขบวนฟ้อนรำนะครับมาถึงแล้วนะครับ
น่ารักทุกขบวน
เพื่อที่จะหยุดให้กรรมการได้ให้คะแนนนะครับ
ครับ
แต่งกายนางรำนะคะ และเพลงที่ใช้ประกอบ นางรำแต่งกายด้วยผ้าไหมไทยประยุกต์นะคะ ผ้าไทยประยุกต์ เสื้อแขนกระบอง ผ้าถุง ผ้าพื้นเมือง ใช้เพลงดนตรีกลองยาว ท่ารำพื้นเมืองอีสานและท่ารำกันตรึม ผู้อำนวยการแสดงผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรอัชราพร สุขทอง อาจารย์สุภาวดี หลวงกลางนะคะ ควบคุมดนตรีโดยอาจารย์ธนวัฒน์จรจอหอค่ะ
พร้อมหรือยังครับ
ขบวนที่หกนะคะ นี่ยังเหลืออีกตั้งสี่ตำบลนะคะ
พร้อมแล้วพบกับการแสดงจากอบต.หนองเรือปรบมือต้อนรับด้วยครับ
ค่ะปรบมือต้อนรับด้วยนะคะ สวยงามมาก น่ารักมาก ยิ้มแย้มแจ่มใส หน้าตาสดใส อากาศจะร้อนก็ไม่มีปัญหา ค่ะ อบต.ตำบลหนองเรือนะคะนี่ สวยงามมาก ยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ อากาศเป็นใจนะคะ ครึ้มๆ ยิ้มเลยลูก สวยมากค่ะ สวยมาก น่ารักมาก พร้อมเพรียงค่ะ
สำหรับการรำชุดนี้นะครับ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่า นางรำเราหลายๆคนใส่แว่นดำนะครับเป็นการปรับตัวนะครับ เพราะว่าเข้าสู่ช่วงบ่ายแล้วแดดแรงนะครับ แต่โชคดีครับ มีการ มีเมฆนะครับมาช่วยบดบังความร้อนให้ชั่วขณะนะครับ
สวยงามมาก น่ารักมากนะคะ ตำบลน้องใหม่นะคะ ตำบลกระเบื้อง ตำบลหนองเรือนะคะ น่ารักมากค่ะ มีความพร้อมเพรียงสวยงาม อ่อนช้อย แดดออกก็ไม่เป็นไรนะลูกนะเขาจะได้ถ่ายภาพออกทีวีได้สวยๆค่ะ ขบวนที่หกนะคะ ต่อของเทศบาลตำบลยะวึกค่ะ ยะวึกศรีนรงค์ไพรขลาและเมืองบัวสุดท้ายท่านก็ทนหน่อยนะคะอากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ ให้กำลังใจทุกขบวนนะคะปีนี้สวยทุกขบวนเลยเรียบร้อยงามสง่ากรรมการนี่คง ตัดสินใจไม่ถูกแล้วนะคะ ค่ะท่านกำลังชมการแสดงฟ้อนรำของ อบต.หนองเรือนะคะ นางรำแต่งกายด้วยผ้าไทยประยุกต์เสื้อแขนกระบอกผ้าถุงผ้าพื้นเมือง ใช้เพลงดนตรีกลองยาว ท่ารำพื้นเมืองอีสานและท่ารำกันตรึมเราจะได้ชมนะคะ ผู้อำนวยการแสดงผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อัชราพรสุขทอง อาจารย์สุภาวดีหลวงกลาง ควบคุม วงดนตรีอาจารย์ธนวัฒน์จรจอหอค่ะ สวยมากค่ะสวยมากมีความพร้อมเพรียงอ่อนช้อย
อ๋อ เออโอ้ย โอ้ยโอ้ย อ่าเริ่มเร็วแล้วครับเข้าใจว่าไปแล้วนะครับ ปรบมือให้การแสดงจากอบตหนองเรือด้วยครับ ว่าสุดยอดกลองยาว กลองยาวจากโอ้ยอ่านบ่ออก โอ้โหมันน่าดู
ต่อไปรถปราสาทข้าวนะคะเทพีนางสาวเพชรีแข่งกล้า แต่งกายด้วยชุดไทยอีสานและชุดราตรีผ้าไหมสีฟ้านะคะ เทพีของอบตหนองเรือสาวเพชรีแข็งกล้าค่ะ
ก็ประกอบด้วยเรือหงส์นะครับปราสาทข้าวข้าวหอมมะลิ แล้วก็หุ่นจัดเรียงข้าวเป็นวิจิตรกรรมลายไทยนะครับประดับไปด้วยผ้าไหมมัดหมี่ ลายสร้างสรรค์สรงหางกระรอกผ้าไหมมัดหมี่อันปงผ้าขาวม้าไหมนะครับ นี่เป็นหงส์นะครับหลายๆขบวนเป็นพญานาคนะครับสำหรับหนองเรือนี่เป็นหงส์นะครับ
หนองเรือก็อยู่ใกล้แม่น้ำ
หงส์และ ขนาบด้วยพญานาคนะครับ
อยู่ใกล้แม่น้ำหนองเรือเลยมีหงส์ค่ะ
ครับผม ก็เลยเป็นเรือเนาะเรือสุพรรณหงส์นะครับ
จะเป็นเรือค่ะเรือสุพรรณหงส์เพราะอยู่ใกล้แม่น้ำมูลค่ะ
ครับผม
เหลืออีกสี่อบต
ขบวนตามมาก็เป็นขบวนของวิถีนะครับ รถวิถีชีวิตนะครับขบวนรถวิถี
ก็ วิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง
วิ วิถีจริงๆครับเป็นรถเกี่ยวนะครับโอ้โหนี่ไม่ธรรมดายกรถเกี่ยวขึ้นรถมาเลยนะครับในขบวนแห่เลยนะครับสำหรับ